ค่ะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่เราจะมาเล่นสนุกกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นไฮไลท์ของสวนสยามเลยนะคะ คือผจญภัยไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ เคยเจอไดโนเสาร์บ้างหรือเปล่าคะน้ำ
เคยเจอแต่ในรูปอ่ะ
<laughs> อ๋อโอเค นึกว่าเคยเจอนี่จะตกใจมากเลย เมื่อกี้ต้องบอกว่าเราไปเล่นอะไรมานะ เราค่อนข้างจะวิงเหมือนกัน
แมงมุมอ่ะ
แมงมุม
โอ้ อ้วกแตกดีนะไม่อ้วก
เออ นะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะไป ได้ทำความรู้จักกับไดโนเสาร์
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายๆพันธุ์ว่ามีพันธุ์ไหนบ้างนะคะ ก็ถือว่าเหมือนว่าเราอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้กำลังอยู่ในป่าแล้ว
ค่ะ ก็ มาพูดถึง เรื่องราวต่างๆกันดีกว่านะหลังจากที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่า อย่างที่บอกว่าเรา ต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของ ฟุตบอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย เป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าปีนี้มี2ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ
ใช่
ที่รออยู่
ใช่
นะคะ รู้สึกตื่นเต้นไหมถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าไป ติดหรือว่าได้ไปรับใช้ชาติก็แล้วแต่ซีเกมอย่างเงี้ย
ก็เป็นแมตช์สำคัญน่ะ
อืมอืม
ก็เหมือนเป็นแมตช์ศักดิ์ศรีแมตช์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ที่ เราต้องเจอประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ซึ่งเรา ไม่ยอมแพ้เขาไม่ได้ค่ะเราต้องชนะเขาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาในหลายๆรุ่น แข่งกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ก็ชนะ
อืม
อาจจะมีเสมอบ้างแพ้บ้างเป็นบางเวลาที่แบบ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในทีม
อืม
มีการบาดเจ็บหรือผู้เล่นไม่พร้อมอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ก็แต่ว่าซีเกมเนี่ยก็ว่า จะยากเย็นแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของศึก AFF Championship ที่เมียนมาก่อนที่จะถึงซีเกมเนี่ย เป็นการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งปกติเนี่ยอาเซียนก็จะมีแต่ทีมที่อย่างตัวของน้ำค้างเองเนี่ยก็คงอาจจะเคยได้เจอหมดละเวียดนามพม่าแล้วก็แล้วแต่
ใช่
แต่ในปีนี้ค่ะทางเจ้าภาพอย่างพม่าเนี่ยเขาเชิญออสเตรเลียกับญี่ปุ่นด้วยนะ รู้ไหมคะทราบไหม
พอจะทราบอยู่ค่ะ
พอทราบอยู่ เป็นยังไงบ้างโอ้โห ซึ่ง ออสเตรเลียกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งมาก โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เป็นแชมป์โลกด้วย
ก็ เหมือนกับ ได้อาจจะได้เป็นข้อพิสูจน์อย่างนี้นะว่าถ้าสมมติว่าเราเชิญเขามา
อืม
แล้ว ก็เหมือนได้ดู รูปแบบการเล่น ของทีมที่มีฝีมือ
อืม
ระดับโลกอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ถึงแบบญี่ปุ่นเนี้ยตัวเขาจะค่อนข้างรูปร่างเล็กมากแต่ว่าความสามารถของการเล่นการเลี้ยงเล่นบอลกับพื้นเนี่ยเขาจะไปได้คล่อง
อืม อืม
กว่า ของทีมเราอย่างเงี้ย ก็มันได้มองเห็นหลายๆอย่าง ของทีมฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
อืมนะคะ ก็ถือว่า ถ้าสมมุติ ตัวของน้ำค้างเองได้มีโอกาสติด ไปจริงๆนะคะ ใน2ทัวร์นาเมนต์นี้ เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะสำหรับส่วนตัวเราละ
ใจอ่ะ
อืม
อย่างหนึ่งคือใจเราต้องแบบ
ต้องสู้อืม
เข้มแข็งที่สุดเราต้องแบบ คิดที่จะเอาชนะอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่แบบเห็นเขาเป็นทีมระดับโลกอะไรอย่างนี้แล้ว กลัว กลัวเขาเห็นเขาเก่งเนี่ย
อืม
แต่แบบสำหรับ ทีมที่เราจะไปเจออย่างเงี้ยก็ มันไม่เกินความสามารถของทุกคนหรอกในทีมแต่ว่าอยู่ที่ว่าวันนั้นที่เราเล่น ทุกคนจะพร้อมเพรียงกันเล่นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็จะเอาใจมาสู้กันหรือเปล่า
ค่ะ ก็ต้องเต็มที่กับทุกๆนัดนะคะ เดี๋ยวขอ
ใช่
อนุญาตท่านผู้ชมไปดู ไดโนเสาร์ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อแล้วกัน ค่ะก็บอกว่าวันนี้สนุกกัน มาทั้งวันแล้ว ไม่รู้จะเรียกว่าสนุกดี หรือ <laughs> เครียดดีนะคะท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วกันอยากให้น้องน้ำค้างฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยละกันนะคะ ให้ติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับทีมนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ก็ อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติทีมหญิงบ้างค่ะแบบบอลไทยคือจะพัฒนาได้ก็ต้องมาจากกำลังใจอันดับแรกพอสมควรอ่ะเพราะว่า เรา ต้องการให้ฟุตบอลหญิงมันพัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อ่ะแล้วก็อยากให้น้องๆที่มีความสามารถ ฝึกฝนตนเองให้ ดีและพัฒนาขึ้นเพราะว่าในระดับทีมชาติมันก็ไม่ได้มีแต่ชุดใหญ่ชุดเดียวก็จะมีทีมชาติเยาวชน หลายๆรุ่นซึ่งทุกคนสามารถ แสดงฝีเท้าของตัวเองได้แล้วก็ สามารถพัฒนาขึ้นมาจนถึงจุดๆนี้ได้ แล้วเราก็ต้องมีความตั้งใจขยันฝึกซ้อมให้ดีอ่ะ
อืมค่ะ ก็ ต้องยอมรับว่าน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจจริงๆนะคะในการรับใช้ชาติเพราะว่าถึงแม้ว่าน้องๆจะเป็นเยาวชนหรือว่าจะเป็นหน้าใหม่แต่ทุกคนเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็อยากมีโอกาสรับใช้ชาติแล้วก็นำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยนะคะวันนี้โอ้โฮต้องบอกว่าเราเล่นกันมาสนุกมากและสุดท้าย ตอนนี้ค่ะฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
นะคะก็วันนี้ครบถ้วนแล้วจริงๆวันนี้คุ้มค่ามากๆ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกกับการได้ออกมาพักผ่อนอย่างที่เราอาจจะเคยซ้อมบอลมาทั้งปีนะแต่วันนี้ได้มาเล่นสวนสนุกเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกอ่ะมันเป็นเหมือนได้เปลี่ยนบรรยากาศอ่ะเจอแต่สนามบอลก็
อา
มาเจอของเล่นแปลกตาบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ได้ตื่นเต้นได้ หวือหวากรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ย
หวาดเสียว อา ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ก็ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องน้ำค้างมากค่ะที่วันนี้มาเที่ยวเป็นเพื่อนพี่ออนด้วยนะแล้วก็พามาเล่นเครื่องเล่นสนุกทั้งนั้นเลยขอบคุณมากค่ะน้อง ค่ะท่านผู้ชมค่ะและยังไงเนี่ยท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนของเราได้ทุกวันจันทร์และก็เวลาเดียวกันนี้เลยนะคะต้องคอยดูค่ะว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครและออนจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้ววันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
พอจะรู้แล้วไอ้จะอ้วกๆเป็นยังไง ไม่ไหว โอ้ บอกพี่แล้วใช่ไหมจะอ้วก ไม่เชื่อ เอาสิ ไม่ออก